อยู่คนเดียวอยู่ลำพังท่ามกลางผู้คนเป็นหมื่นล้านมีคนมากมายรอบตัวฉัน
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับป๋านายนะครับผมวันนี้มี 2 ดอกทองนะครับยังไม่ยืนยันอะไรเลยอีก 70% จะ 3 ดอกแล้วมาดู
ยังอ้างว้างดีใจเหลือเกิน
สถิติกัน คิวสวยครับคิว
คงเพราะไม่มีใครสักคน
145,000นะครับผมเดทแค่ 48,000ครับ ถือว่าต่างกันมากครับ สวยมากครับ คิวเดท 75%ครับ headshot 33%ครับผม
บางทีมันก็น้อยใจในวาสนาการมีคนกำพร้าผู้อยู่ในหัวใจ
ฉายาครบหมดนะครับผมมาดูครับตัวนี้ผมจะบอกว่าปืนแม่งเยอะสัสสัส
มีแต่คำว่ารัก ไม่ว่าไปที่ไหนแต่ไม่มีให้ฉันบ้างเลยเคยหวังว่าจะมีเสียงเพลงในห้องว่างเปล่าหวังว่าจะมีสักคนมาคอยว่ากล่าวทำให้
นี่นะครับ ak ทอง 36นี่นะครับมารอดูกัน AK บอม RE ปล่อย 120 วัน เปิดมานี่ครับย่อยๆนะครับผม
รู้ว่าฉันหายใจเพื่อใคร
นี่นะครับ
คงทำบุญมาน้อยเป็นเวรกรรมใช่ไหมเลยไม่มีใครรักปลาเปลืในหัวใจไม่มีใครโทรมาหาไม่มีใครโทรไปไหนไม่มีใครมากดไลค์บ้างเลยเคยหวังว่าจะมีสักวันเป็นคนที่เข้าตาหวังว่าจะมีสักวันมีคนที่เข้ามาทำให้
ปืนแม่งเยอะมากดูนะครับผม ดูนะครับผมบอกเลยว่าเยอะสัสสัสครับปืนตัวนี้นะครับ ak ชมพู 60 วัน 60 120 3 2 3 30
รู้กอดนั้นมันเป็นเช่น
ดูนะครับผมคิดทอง 20
ไรฉันก็ไม่รู้ว่าอ้อมกอด
คิดอีสปอร์ต 127 2 24 7 22 14
มันอุ่นจริงไหมฉันก็ไม่รู้ว่าอ้อมกอด
7 7 4 17 นะครับ
เป็นสุขอย่างไรเพราะฉันไม่เคยมีใครกอดและฉันไม่เคยได้กลับอุ่นไอ
คิดดำ ของแม่งเยอะมากนี่ครับผมคิดน้ำเงิน คิดบูนะครับ 120 60 30 93 37 6
จากใครคน ไหน แต่ฉันขอร้องให้เธอกอ
43 27 3
ดจะกอดได้ไหมเธอก็แค่คิดว่าฉันเป็นหมีตัวหนึ่งที่ไม่มีหัวใจ
คิดชมพูครับผม ของที่ใครก็อยากได้ 60 30 10 3 24 โอ้โห แม่งเยอะมาก 2 ดอกทองก็ยศสวยนะครับพวกยศดอกทอง
ชีวิตนี้ขอมีสักครั้งที่ได้กอดใครช่วยกอดฉันที
นี่สวยไหมครับ M200V นี่ครับ VS dsr svu VSK นะครับผม XM 200นะครับ svu ดูครับ ผมบอกว่าได้ไปนี่แม่ง โอ้โหที่บอกมาเนี่ยใน 30 11 30 ปืนแม่งจะเยอะไปไหนซองเงิน keltec ครับผม
อยากฉลองวาเลนไทน์สักปีแต่พอดีว่าเนื้อคู่ยังไม่เจอสักทีห่มผ้าเป็น 10 ผืนมันก็ยังไม่อุ่นใจหน้าฝนหน้าหนาวก็ไม่รู้จะหันไปกอดใครขนาดดวงดาวยังคู่จันทร์แต่ฉันเองไม่เห็นวี่แววเลยสักคนที่จะคู่กัน
37 14 24 ชั่วโมง 24 ชั่วโมง 21 3 30 31 30 นะครับโอ้โหซอง 93
อาจจะเป็นที่รูปร่างหรือหน้าตา ไม่มีความกล้าหาญนะก็ยังธรรมดา
จะเยอะไปไหนพวกยูซี่ครับผม
หากมีพรสักข้อหนึ่งตกจาก ฟากฟ้าฉันคงจะขอคู่ชีวิต
item rare ก็เยอะนะครับตัวนี้
เพราะมันยากกว่า
11 14 2 50 24 90
เงินทองมันหมดได้ถ้าหากว่าได้มาที่ยังไม่มีคือแรงใจที่อยู่ใกล้ๆตา
33 33 3
อยากจะมีสักคนที่เข้ามาเติมเต็มบนเส้นทางแห่งความรักมาสอนให้เดินเป็น
30 3 24 2 7 โอ้โหเยอะไปไหนเนี่ย 90 4 2 30 60
คนที่มองเห็นในยามที่หมดหวังจะพอมีบ้างไหมสักคนที่เข้ามาโปรดฉัน มันยิ่งกว่าโหยหาความรักความเมตตา
37 7 7
เธอไม่ต้องสวยเหมือนนางฟ้าที่ขี่เมฆมาถ้าคู่ฉันฟังอยู่ฉันอยากจะบอกด้วยเพลง
มาดู 132 กัน 132 นี่ 6 วัน 36 นะครับผม
ทุกๆวันฉันเฝ้ารอทุกๆคืนฉันก็ยังกอดตัวเอง
14 ฉายาครบหมดนะครับมาดูหน้ากาก
ฉันก็ไม่รู้ว่าอ้อมกอดมันอุ่นจริงไหมฉันก็ไม่รู้ว่าอ้อมกอด
นี่นะครับ ตามนี้เลย 7 9 30 5 30 3 21 2 2 3 3
สุขอย่างไรเพราะฉันไม่เคยมีใครกอด
3 4 25 3 2 24 นี่นะครับ หน้ากากที่ใครก็ตามต้องถามหานะครับผม Mark PBAC 2013 หรือว่าหน้ากากลายไทยนะครับ 90 วันยังไม่เปิดใช้นะครับ 30 วัน ยิงถึก เอ้ย ยิงแรงตัวถึกต้องยกให้หน้ากากนี้จริงๆนะครับ 30 10 หน้ากากที่ใครก็ต้องถามหานะครับผม 3 3 3 30 30 90 ดูไอเทมครับผม 1 1 25 นะครับ เพิ่มกระสุน25 ชิ้น 11 ชิ้น 1 ชิ้น 1 ชิ้น 4 ชิ้น 4 ชิ้น 3 ชิ้น อันนี้ 7 วัน 1 ชิ้นนะครับ อันนี้ก่อ10 13 ชิ้นก่อ10 3 วัน 5 ชิ้นก่อ10เอ้ยเลือด 10 เลือด 10 เลือด 10 นะครับโอ้โห7 วัน 1 ชิ้น โอ้เยอะมากดู ของเหลือโคตรเยอะ30 1 3 วัน 7 วัน อันนี้ 3 วันนะครับ 7 วัน 1 วัน อันนี้9ชิ้นนะครับ โอ้เยอะมากผมบอกเลย point ก็เป็นล้าน point 1.2 ล้านนะครับ ยังไม่ยืนยันอะไรด้วยนะครับ ตัวนี้บอกเลย point แม่งเยอะสัตว์ ยังไม่ยืนยันอะไรสักอย่างครับตัวนี้เอาไปเปลี่ยนได้หมดครับ ตัวนี้ขายอยู่ 5,000 โอนหรือ wallet ครับ เฉพาะของก็ไม่ต่ำกว่า 3 ปีแล้วครับ ของแม่งโหดสัตว์เลยบอกเลย 5,000 โอน wallet 6,000 ทรูครับ ผมบอกว่าคุ้มสัตว์